ครับผมสวัสดีวันพฤหัสเนาะมื้อนี้ก็เที่ยงเที่ยงครับพี่น้อง พอดี เอฟ ซี จาก ใน YouTube สั่งดินเอียดครับสี่โลครับอาจารย์ถนอม นี่เรามาครับส่งของแถวนี้ก็เลยว่า นัดเอาไปส่งปากซอยครับ ผมเตรียมไว้แล้วครับสี่โลเอา ผมก็สิไปแล้วครับไปส่งแล้ว ปากซอย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
เออ พอดี
ไปส่งทางไหนเนาะนี่เนาะ
ไปคลองสิบสองที่ไปอันคุณน่ะ
อ๋อ
ออกไปไอ้พูนอีก สองร้อยเนาะ
สองร้อยครับผม
ครับ
อันนี้ผมขัด ไว้อย่างดีเรียบร้อยแล้ว
เป็นไดได้ไปต่อบ่
ต่ออยู่เลยครับ นกว่างอาทิตย์ว่าหันไปสระบุรี อาทิตย์นี้อาทิตย์ไปทางลาดหลุมแก้วสิ นกลูก ตัวรักผมจับเขาผสมแล้วรอฝึกนกไม่
ไอ้อาทิตย์ว่าหันไปต่อออกต่อ ไปเอานกไอ้เลี้ยวรถเขา ได้
ได้ปะ
ได้อยู่
นั่นว่าโอ้ดีท่านอะไรอยู่
ได้สามตัวมีแต่เด็ดๆเลยที่ว่าหัน
นั่นนะ รู้ว่าหมองที่ว่านบ่ครับ
แม่นเรื่องตัวหนึ่งไอ้ข้าวล่มคู่อ่าง
อืม
ออกเจ้าพุทโธเนี่ย คอยว่ามันเจ้าพุทโธแหละ
นั่นปะ
เขามาได้บุกี้คว่ำเขาตีหลังพะเนี่ย
ตีหลังก็ตีหลังออกก็ใส่สองครั้งใส่ทางเดียวป่ะ
ได้อยู่ ทางเดียว
อ๋อส่วนมากนั่นแหละพะเนียดหันพะเนียดทางเดียวนี่มากเข่าหาง ต้องโผล่ไปไม่หลังอย่างเดียวให้มัน
แม่นโพไปไม่หลัง
โบไม่หลัง
เขาตี ตัวที่สามก็เสียงไง
อืม
มีแต่นกดีๆที่บางหันได้สามตัวเข้าเดียว
ไป ว่าสิไปอยู่ครับว่าสิไปสระบุรีอยู่เบิ่ง มัน มีอ่างครับเสียงดีหลายตัวอยู่นกแถวนั้นเขาล้มดีเด้สระบุรี
โอ้ แม่นแม่นผมก็เล่นนกตัวไอ้คู่อ่างคือกัน
ทั้งนั้น เห็นไหม
คู่เดียว เขาลุ่มอ่าง
พอ นกจับตัวหลักผมเพชรมงคลก็จับเขาผสมแล้ว
โอ
รอผ้สมเทียบเขาได้สามมือแล้วเนี่ยมันกำลังจะมาเทียบกงผสมเนี่ย
สายสายสายปลาสายตัวดิน
ครับ
เล่นมีตัวดินมั้ย
ผมพเนียดแล้วผมถ่ายพเนียดมาเลยไหม
แม่น ตัวดินตัวดินผมเอามาเล่นสองตัว
มัน
แมวคุบ
มันผมนั่นแหละผมบนคือ ไปมันระวังยากนะขนาดพะเนียดก็ระวังยากเพราะ
แม่น
เรียนอยู่นี่กับทีมงานกับพี่สายพะเนียดกันกับหน่วยเขียนทีเลี้ยวนะมัน
แม่นแม่นสายพเนียดมัน นี่ก็ ไปน้ำหมู่ก็ม่วนกว่าไปต่อดินต่อดินนั่งเฝ้าอยู่นั่นล่ะปล่อยนกก็บ่ได้
เออ มันบ่ได้ มันเน้นไปนั่งเว้ากันนะปัญหานะใส่ไว้ก็เลยก็เลยบ่ได้นั่น
ครับ แม่น มีหมู่ไปเล่นนำกัน
เออ มันแตกถุงมันแห้งนึงนะผมมากัน
โอ้ อืม
จะไป เพราะว่าผมเอามาตักมาแล้วมาตากแดดไว้มาขัดฮอนฮอนฮอน
ครับ
ฮอนหมูเม็ดยังไงออกนะเหลือแต่เม็ดพอดีให้นกกิน
เหลือแต่หมู่ละเอียดนี่ติ
นั่น นี่หมูนี่มันนกมันกินดีเนี่ยหมูเป็นหิน หินมันเป็นหินลูกรังกินแล้วมัน
แหน่มีมีหินลูกรังแหน่
มันดีกว่าหิน แมนมีหินลูกรังเนี่ยกินดีครับ
มันจั่งดี ได้มาได้มาขันเลยมื้อแรก
เห็นไหม
เออ
โอ้แดงนกใจดี
บักริว
นกใจดีเติบตัวน่ะขันเป็นร้อย
โอ้ยคันแม่นซั่นคันนั่นแม่นได้ตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้วอาทิตย์แรกมันเต้นเหยียบไปเหยียบง่าเกาะมัน
แม่นบ่ ข้างหลัง แต่บ่บ่ลันบ่
บ่ลั่นเต้นเหยียบง่าเกาะแต่ว่าบ่ลั่นบัดนี้
เออดี ดีอยู่ บ่ บ่ตบบ่ตบฟ้านี่ก็โอ้ต้องระแวงไปอีกหลายอาทิตย์อยู่เด้
บัดนี้เอาค้างขึ้นหัวเสาเลยบัดนี้ขึ้นหัวเสาหม้องมันขึ้นมันมีสายไฟอันมันมีอันไฟโดนะ
ครับ
อันไฟโดแล้วบัดนี้มัน
อ่า
พอดีมันบินเข้ามาเกาะไฟโด
ไฟโดแล้วมัน
ผมก็เอาค้างไว้หัวเสาพอดีเลย
อ่า
หมุนมานี่หมุนขึ้นสายไฟลงสายไฟ
ไฟโดมูเนี่ยเนี่ย
ครับ เนี่ยแหละเอาขึ้นเนี่ย
อ่า
แต่ว่าตั้งหัวเสาเลย
ครับ
ตั้งหัวเสาบัดนี้ขึ้นสายไฟลงหมุน เป็นเครื่องชั่วโมงอ่ะ
งั้นว่าหมุนอยู่หั่นน่ะ
กี่หู้ครับอยู่ บัดนี้บักอันนั้นเฮ็ดเอาครับกว่านี้ หนีบ่ได้เลยหนีบ่ออกเลย
บ่อันนี้บ่
เต้นขึ้นเหยียบหัวเสาแม่นเลยบัดนี้เครื่อง
อันเต้นอันนกเต้นใครเนี่ยเด้อันหมู่เข้ามาซื้อ อันนั้นโอ้
กอดกันอยู่หั่นติ
อันนั้น แม่นบ่หยังมานั่ง
บ่เดินบ่โดด
บ่เดินมานั่งใส่ตากแดดตากฝนโอ้จบ
แม่นแม่นแม่น
จบเข้า
โอ้อาทิตย์ว่าหั่นได้นกประเภทว่าคันแม่นเอาเอาเอาส่งไปให้ผู้เฒ่านี่
นี่นะ
ถูกใจคักเลย
โอ้ได้ออกทริปแต่ละมือได้ตัวตัวเดียวอาทิตย์ ตัวเดียวดีๆยังเลี้ยวเลี้ยวเฟียงเลี้ยวยังคารมนี่ก็โอ้ถือว่าคุ้มแล้ว
แม่น
บ่ต้องเอาหลายตัวละ
อาทิตย์ว่าหั่นได้เทิงริวตันได้เทิงอันคารมอ่าง
เออ นั่นนะ
ตัวที่สองคารมอ่างได้ยินเสียงเลย อยู่หัวจังซี่แหม อยู่หัวอยู่ข้างถนนจังซี่แหละใส่
เออ
เลยไปดักมันอยู่ขันอยู่จังซี่ผมเลยไปดักใส่อยู่ฝั่งทางนี้
ครับ
มันบ่เห็นนะ
บ่เห็นหลักใส่
บ่เห็นบ่เห็นผมเลยล่ะผมไปแอบใส่มัน
ลอยใส่ เออ
ว่าแต่นกผมเหี่ยขึ้นบ่กี่ความตัวบินแต๊ดๆๆๆเข้าหลังพะเนียดเลยบัดนี้ตีคู่
มาเลย
โอ้คู่อ่างตัวนี้วะเสียงใหญ่พร้อม
จังซั่นละนี่ นกมันอันบ่จัดอันหมูนกจัดนี่ได้ตบพะเนียดไว้แล้วเนี่ย
แม่น
อันอันขึ้นก้อนขันไป
ครับ เครื่องใส่อยู่อั่นหม้อง
บ้าน
แถวบ่อใหญ่
บ้านหม้อใหญ่ตอนเคียงกันหมูหลายอยู่
แม่น
หมูผมหลายอยู่
ผมแต่ว่าผมอยู่อำเภอเมือง
มื้อนี้ มื้ออื่นมาหามื้อนี่กับบ้านหมอลำใหญ่เนาะเอ้ยบางไปไงละบ้านบ่อใหญ่น่ะ คณะ
เอาบักริวไปใส่เด้ออาทิตย์ละหันได้สามตัว
เห็นบ่
เขาก็เอามาแต่สารคามเหมือนกัน เอามาสามสิบห้า
มื้อนี้ คิดในใจพอว่าส่งผมไปหันผมเอานก เกือบสิบไหมเอาเอาเอาไปไว้บ้านไว้เกียคนเลี้ยงเนี่ย
แม่นคือกัน
ก็เลยเอาเสียงใหญ่อ้างไปให้ผู้เฒ่าเลี้ยงว่าสิเอาบักริ้วขึ้นมาเล่นไว้ทะเลนป่าทีนี้เพราะว่า
โอ้
มันฟังมวน
แม่น อยู่ เนี่ยก็สั่งผู้เฒ่าไว้อยู่อยู่บ้าน
ใส่ก้อนเดียวนี่บ่ต้องเงินแหละใส่ก้อนเดียวได้สองเลยมัน
นี่ นี่ผมเอามาเล่นนี่บักริ้วนี่เพิ่นก็รับประกันคือกัน
นี่นะ
เพิ่นว่า ริ้วต่ออาชีพ เพราะว่ารับประกันได้เลยแต่ว่ามันเป็นสายป่านะ
แต่วัน ของ แม่นของผมสายป่าแต่ว่า มันเป็นนกดินผมก็เลยบ่อยากเอามาผมบ่มักนกดินผมก็บ่เลยบ่ ทั้งผู้เฒ่าบ่นั่นก็เลยเอาขึ้นมาให้เรา
อืมนกคันนกดิ้นก็ จั่งเราบ่มักนกดิ้น
มันเป็นนกตาจักได้ดอกเบิ่งหน้าตามันเป็นนกบ่
ปากเร็วติ
หน้าตาบ่เสียหน้าตาบ่เสียงเนาะหน้าตาบ่เสียงแต่ว่างัดเข้า ต้นไม้นี่เอาเลยล่ะ
ว่าเดี๋ยวนี้เอาเลยเขาติ
โอ้ยม่วนล่ะไปนั่งฟังนี่โอ้ย อารมณ์มีกันอ่ะโอเคครับจังว่ากันครับผม
ครับครับไปไปเฒ่าไปส่งงานครับสวัสดีครับเดี๋ยวยัง พ้อกันอยู่ในโทรศัพท์ยัง
จังว่ากันครับ ครับผม
ทักกัน
ครับผม